โอ้นั่นบ่
เงิน
เขาใหญ่ใส่แล้ว
<laughs> มาแล้วพี่น้อง
กูก็ว่าให้มันกินคือกันนั่นล่ะพูดอ่ะ เฮ็ดกู
<laughs> เราว่ากูไปเก็บกิ๊บปอมเอ้ยไปขุดกิ๊บปอมพุ่งมักเห็ดกับไปกินเห็ดแล้วสั่น
แต่ว่าพอยายคิดแต่แล้วเหลือใจแล้วมาบอกนี่ไปคุณกี่พง
นี่ไปก้นอยู่นี่
บ่บัดนั้นมารี
เอ ออืมฝนผ่อนห้ำ
เอ อ
บอกเอาขั้นนี้วันนี้ขากลับมาหัวเทียนบ่ติดแล้วมาล้านว่าสั่น
เอ
ให้ล้านเขาขันให้
อแม่อาบน้ำก่อนจะสิมาเคลียร์
ก่อนไปพี่บอกเอาขั้นนี้
ตามพิมพ์เลยเพราะได้นั่น อาบน้ำก่อน
แรงแล้วก็สิ เตรียมของ
เดี๋ยวไปซื้อของนั่นนั่น
บุญเขาประดับดินพี่น้องยายเขาประดับดิน
อืม เขากับบ่อึดกินเนาะ
เอ้ย
อยู่ใส่กับยานไปเต็มที่อีหนูกับยานไปเต็มที่เท่ากับเจ้าข้าวเหนียว
เต็มตาหมอกกอกเลยมื้อนี้หลายกว่ามื้อวาน
อันนั้น อันนี้ อันนี้หมู่เดียว
เอ้
แต่ว่าข้าเจ้าได้มิแต่ดอกบานๆแม่แม่แม่ได้บ่ดอกบาน
ยนี่แหม สิพ่นพ่นขี้ดินจั่งซี้เนาะ อืม
หมู่เดียวสี่คน พากันญาติกัน
เออ
อันนี้สิออกมา
นี่เห็ดไข่ไหม
หนูว่าท่านว้ายอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาหวงทิมมัน
ไข่ใหญ่
ดอกข้าวอีหยังนี่
มันมาโผล่มันคือพ่นตาคน
จะมาอยู่กะอยู่ข้างทางความเนี่ยนะ
อืม อันนี้ก็เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิง เต็มตาหมอกกอก
แล้วคนหลายหลายไปป้าเดียวนึงมาสิมาลงมันอันนี้ฝนตกแข้ง
ฝนแห้งว่างเที่ยง
เออ ก็เลยบอกเขาก็เลยบอกมาเมียทั้งนั้นมันคำมันเฮ็ดเขาอันนี้เฮาว่าซั่น เฮ็ดอันหาแนวอันเฮ็ดเขาประดับดินเฮาว่าซั่นมันยากว่าซั่น ก็เลยพากันเอ้าซ้ำนี่ละผู้ใดตาละละว่าซั่น
ตัวละตาละตา มันพากันไป อันเอาห่อเขาเขามาไว้บันออกไปว่าสิตักพ่อใหญ่ออมม้ามบ่เอา
ว่า
ไปต้มมาม่าเออ
ว่ามึงบ่ ตัวมามาแมงพันหน้าบอกว่าว่าบ่
ถามอยู่อันเพิ่นสิไปกูสิไปก้นกิ๊บปมแล้วว่าซั่นมื้อเช้าเขามามาชวนเขาเจ้า
เออ เออ เออ
บัดนี้ข้อยก็ว่าป้าสิไปก้นไสเนาะซั่นสิไปก้นขี้ปมได้มาไปแมงกินน้ำแมงบันกินเห็ดโลดแล้วมักไปเก็บเห็ดว่าซั่น
เออ เออ
<laughs> สุดท้ายบ่มุมเห็ดติ
เออ อย่างนี้แต่อีหนูว่าหน้าหน้าไปแล้วว่าท่านผู้ยังละหนูท่านอีบีโทรมาบอกว่าหน้าใดไปแล้วคนกิ๊บโปมมันแล้วบอกว่าบ่ให้เจ้ากินกิ๊บโปมน้ำเหล้า
เราไปก้นอันนี้มาลีนี่
ไป พอยายกิดเหลียใจได้บาดจะให้กูบ่มา
<laughs> ฮอดบ่ได้
มันคือบ่มีผู้ส่วนกูว่าว่าท่านพอยายกิดแล้วเหลียใจ
พอแล้วเขามาสวยๆมีไปส่งพิมพ์กลับมานั่นล่ะ
ถ้าแม่นนั่นแม่นั่นแม่นแม่นพ่นไปพุ่นเด้พอยายกิดแล้วมาไปเด้อนี่
เราไปไอ้ส่งกลับมาให้บัดนี้วิเที่ยวฮอกเขาไปให้แต่ว่าออกไปแล้วว่าซั่นไปเมืองเราอยู่เฮียนไอ้ไก่
เออ
กำลังส่วนพวกเอา เก้าโมงนี่ล่ะพากันไป
ฟัง
อืม เทิงเสียมเทิงของ
เสียมเราออกไปเอาอยู่หน้าไม่บ่
แม่นนี่ตาไปเอามาไว้แล้ว
เออ
เราให้ผู้เอาถือให้
เพราะว่าเสียมใหญ่มันอยู่หน้า อื้อแม่อาบน้ำก่อน จังสิมาอือเฮ็ด ท่านไปหาอีพิมพ์แล้ว
เดี๋ยวหน่อยน้องบีไปรับน้องพิมพ์
อีพิมพ์มาสิได้ไปซื้อของหั่นเด้ โอ้ยเงินเขากับว่าได้โอนเขาให้
เงินเฮ็ดงานพี่น้อง
เงินเฮ็ดงาน แต่ว่าพอกินน้ำโทน้ำอีก บาทครับครับครับจักหน่อยว่าซั่น
แฮ่งบ่พากันบ่มี
จักหน่อยน่ะยามใดเขาต้องการใช้เงินเด้อว่าซั่น
เฮาแฮ่งจะได้ซื้อของซื้อหยังหลายอย่างเนาะ
เออ
เฮ็ดอันนี้ เฮ็ด
พวกพวกผมเงินต้องใช้เงินด่วนว่าซั่น
แต่กี้บ่บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องซุมื้อมีมีแต่เอาไปจังหันยามมื้อเช้าโลดบัดนี้ตั้งแต่แม่ใหญ่ไปเราก็เฮ็ดได้ปีปีละละปีกายก็ไปยายเนาะ ปีนี้อีก
หกทุ่มยาย
แม่นพวกน้องบีไปตั้งนาฬิกานั่นเที่ยงคืนออกไปฮอดวัดก็เที่ยงคืนนิดๆออกไปยายเขาประดับดินเสร็จแล้ว อีกจักสองสามศีลก็แม่นข้าวสากปันพี่น้อง ข้าวสากนี่เขาเจ้าแฮ่งเอิ้นกล้วยปู่กล้วยย่าข้าวสาก นี่ กล้วยปู่กล้วยย่าแต่ว่าย่า ย่าแท้ๆแม่แม่กับพ่อของพ่อน้องบีนั่นเพิ่นเสียหมดแล้ว เพิ่นไปหมดแล้วก็เหลือแต่ลูกเหลือแต่เอื้อยพ่อน้องบีก็ไปกล้วยคือเก่า ย่า พาลูกเอิ้นย่า กับย่าทางพ่อเด็กน้อยอีกส่วนมากเขาบ่ค่อยได้ไปคันบ่ว่าง แต่ว่าคันไปเพิ่นได้เข้าโลด
ตาเดียวลุงเนี่ย
บ่กล้าเทให้ของเราพี่น้องให้เราอาบน้ำก่อน
มันไปหลายปลาคือผู้มือบ่โอ๊ยปลาแตก
นั่นแหละ สิหล่นปลานะเอ้ยหล่นกระตานะ
นี่ฝนตกก่อน
สิหล่นตา
เออนี่มันฝนมันตกก่อน
อืม
กระตาน้อยๆโพดไป
มีแต่ดอกงามๆล้วน
บ่ถ้ามันฝนมันตก ถ้าเป็นไปอีกบ่
เออ
บ่มีถุงใส่บ่มีเด็กตาใส่
เอ๊ะมันนั่นนี่ไหม
แต่ว่าเพิ่นเอาไปผู้ละสองตาข่อยผู้ตาเดียวนั่นแหล้ว
มันไง ดอกจุ่มๆบานพุยุพิยิอยู่พุ่นนะ
หนูตานึงมันก็ใส่ห่อเข่า
ยุ่มอิ่มยิ้มอยู่
หลานให้อ่อนซ้อน
เอ๊ะ เต็มกระตาหมอกกอก แม่นบ่เต็มเลย
นี่เขาเป็นรอยอยู่เนี่ย
ว้ายร้อยบ่อยู่ เห็ดปวกประมาณสิบดอกนี่ละร้อยร้อยห้าสิบหรือสองร้อยซ้ำบุ นี่มึงเห็ดปวกนี่มีแต่งามๆ เห็ดเพิง อันนี้ก็เห็ดเพิง พุ่น เห็ดเพิงอันนี้
ล่าง
ตะกี้น้องบีบหัวนี่เห็ดทาน
ล่างและย่าง
นี่ก็เห็ดทานสองอันนี่
นี่ว่า บี
นี่อันนี้ก็เห็ดทาน
ล่างและย่างตำ ปน เม็ดบวกไหม ตำปนกิน
นี่ก็เห็ดทานนี่
ตำปนใส่ที่โป่ง
เห็ดทานอันนี้เห็ดเผิง แม่สิมนของเราเราสิจมให้น้องบี บ่บ่บ่ได้อยู่ค่ำคือซุมื้อพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นเอารถใหญ่มื้อนี้ขี่สามล้อปูกิดไป เพิ่นฟ้าวมาเฮ็ด ข้าวห่อ เฮ็ดห่อข้าวประดับดินนำ เต็มตาเลย แข่งกันผลสรุปมื้อนี้ เอาเป็นว่าแม่ชนะพ่อ อืม แม่ชนะแม่ได้แต้มไปหนึ่งแต้ม <laughs> รอรอมึง มือหน้า เตียไปอีกไผสิได้แต้มอีกรอมึงมือหน้ามื้อนี้แม่ชนะแซงหน้าไปแล้วแต้มหนึ่งแล้ว ผลพลอยได้มื้อนี้พี่น้องเต็มตาหมกเกาะ เนาะหาอยู่หากิน คันซื้อเขาเจ้าไว้ บ่แม่นน้อยๆแต่เห็ดไข่สี่ดอกก็ร้อย เห็ดไข่
ค่ารถ ค่ารถก็ห้าสิบบาทโอเค
ค่ารถอันนี้บ่ได้เสียนำปู่กิจบ่ได้เสีย
สี่ฟรีบ่นี่
ฟรีตลอดบ่ได้เสียจักเที่ยเราพาไปเพราะเราก็ไปนำ นอกจากคันไปนำรถใหญ่เพิ่นคือมื้อวานแฮ่งได้เสียเที่ยละห้าสิบ อันนี้เราสามล้อเราไป
ผม
โอ้ลืมบอกเรา เขาเจ้าคอมเมนต์เข้ามาว่าบ้านโพนทราย โอ้ยอยู่บ่บ่แม่นบ้านโพนทรายคือหยังนี่ล่ะว่าซั่น เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกไฟคือหยังนี่แม่พอหลายว่าซั่น เขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกหยัง จังว่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอก บอกแม่ไปหาทางพุ่นว่าซั่นทางโพนทราย เห็ดปวกหน้าไฟหรือเห็ดปวกอีหยังดอกส้มๆแหม
เอออ่าเฮ็ดปอกกินไฟ
เออไฟไฟนี่ล่ะเพิ่นบอก หลายว่าซั่น ว่าโพนทราย
พุทธใส่กับคุณแล้ว เขาต้องไพ่คุณแล้ว
อ๋อ ออกหลายคักว่าซั่น ไปมื้อนี้น้องบีไปก่อนมาได้มึงแต้มแม่ชนะมื้อนี้พี่น้อง นี่ไปก่อนสวัสดีจ้าฝนก็เซาแล้ว
พุทธใส่กับทั้งพนมไพ่ทั้ง นั่นคุณแล้ว
ฝนก็หยุด